สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพามาเที่ยวคอนเสิร์ตนะคะ แล้วในคอนเสิร์ตก็น่าจะมีของให้รับกันฟรีๆด้วยนะคะ เราก็จะอยู่กันใน map นี้เลยนะคะ นี่นะคะก็เข้ามานะคะ ก็รอคอนเสิร์ตเริ่มนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ จะเริ่มแล้ว อยู่ไหนอะได้ยินแต่เสียง ว้าว นี่ถือไมโครโฟนด้วย นี่เก็บของ อะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อนนะคะ โอ้ดูเครื่องบิน เอาอาจจะเต้นท่านี้อ่ะไม่มีเหรอ นี่ นี่ เก็บเก็บอาวุธแล้วก็ไปทุบหินเอาไป ไปเลย เฮ้ยฟุตบอลฟุตบอลเอ้ยบาสเก็บไม่ได้ นี่ทุบหินได้แล้ว ไปร้องต่อไปไป มาอีกแล้วหินอันนี้ต้องทุบเลยใช่ไหม นี่อันนี้แจกได้นะ อันนี้ต้องเป็นของที่แจกแน่ๆเลยนะคะ เป็นยานบินเนี่ย เห็นรูปใน ทวิตเตอร์ อยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะลำใหญ่มาก จะได้หรือเปล่าเนี่ย มาอาวุธมาจะทุบหินให้ได้ไปร้องตรงนู้น มีค้างด้วยอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว นี่มาจะทำให้ เราไป เอาขาลง นี่ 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 ครั้งที่สอง เอ้ย ผ่านแล้ว เหมือนลูกเดินตามพ่อเลยวะ <laughs> เดินได้อยู่แบบบริเวณใกล้ๆมากนะคะ ฟังคนเต้นอีกระเบิดซุปเปอร์สยาว้าว <laughs> เพลงจะจบแล้ว มาแล้วเพลงต่อไปแน่นอน เฮ้ย มีของ โอ้ยของเพียบเลยอะโอ้ สิบสี่อันนะทุกคน หนึ่งอันละ สองอัน โอ้ยอย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งหาย เอ้ยอีกอันเดียว เฮ้ยได้เลย อ๋อ สร้างไอ้นี่ให้เหรอ นี่ สร้างอะไรไม่รู้นะ มีอะไรให้หายไหม เข้าไปในนี้ได้เหรอ
เข้าไปได้อ่ะเข้าได้แล้ว เมื่อกี้เข้าไปข้างในมีอะไร ว้าว แบบบ้านแบบอยู่ในทะเลทรายนะคะ นั่งก็ไม่ได้ด้วย แต่ว่ามันทะเลทรายแปลกๆนะเหมือนของแบบอวกาศด้วยนิดหนึ่งนะคะ
เฮ้ย ไปไหน หายไปแล้วนะคะ จบเพลงแล้วเหรอ อู้ไวนะเนี่ยเพลงนี้ ริกกี้ ให้ใช้อีโมในวงนะคะ เวลามันมาแบบนี้ ไปเพลงที่สี่ทุกคนเอ้ยขึ้นมายานลำนี้แล้วทุกคนยานที่เห็นตอนแรกลำใหญ่ๆนะคะ เฮ้ยของขึ้นมาแล้ว เก็บของ ต้องตีใช่ไหม เอาอาวุธไปตี ตี นี่ชาร์จชาร์จของ อ๋ออันเดียวเก็บอันเดียวก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนอัน ทุบทุบ นี่เป็นการชาร์จพลัง เครื่องขัดข้องใช่ไหม อ่ะอันที่สี่ นี่นะคะเก็บแบตชาร์จแบตสี่อัน เย้ครบนะคะชาร์จแบตสี่อันแล้ว ทุบทุบนักร้องทุกวิธี <laughs> ไม่ใช่ รอบนี้อาวุธคาอยู่ในมือเลยนะคะหลักฐานไม่ยอมทำลายหลักฐานให้เราด้วย นี่กำลังล่องลอยนะตอนนี้ เข้าอวกาศแล้วแหละตอนนี้ อ่า เอามาคอนเสิร์ตแล้วมาคอนเสิร์ตในงานในเกมแล้ว มาสองคนนะรอบนี้นะคะ นี่แนะนำนะคะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อพลุ จุดพลุเปิดงานเมื่อกี้ไม่ได้เปิดเดี๋ยวเราร้องไปสี่เพลงแล้วนะโย่ <laughs> ย่า ขอบคุณแล้วจบไปเหรอ เอ้ยอะไรเนี่ยได้อะไรแล้วเนี่ยทุกคนนี่อะไรเปิดร้องไม่รู้ขอดูแป๊บนึง โอ้โหทุกคนพี่ได้ยานนะได้ยานทุกคนอะไรนี่ก็คือของที่พี่ได้เมื่อกี้นะคะอ๋อ Spaceship Companion นะคะนี่อันนี้เป็นยานอวกาศเลยทุกคนนี่ทุกคนนี่นี่เป็นยานที่เราขึ้นไปบนอวกาศนะคะดูดิเออมีที่จอดเครื่องบินนะมีที่จอดยานบินนะคะแล้วก็ ในนั้นมันจะใหญ่มากนะเดี๋ยวลองไปใส่ดูนะคะอ่าและนี่ก็คือยานที่พี่ได้มาเมื่อกี้ทุกคนเป็นไงแบบโอ้โห อย่างเท่เลยนะคะดูสินี่ลอยอยู่บนหัวนะคะไม่เข้าไปในหัวพี่ด้วยอันเนี้ย <laughs> มันไม่เข้าไปกินสมองพี่ด้วยทุกคนเฮ้ยเท่นะคะทุกคนอ่ะถ้าใครอยากได้ของชิ้นนี้นะคะก็เข้ามาในคอนเสิร์ตนะคะก็ฟังให้จบนะคะมีอยู่สี่เพลงนะคะเพลงแรกนะคะก็แบบเดินตามเขาแล้วก็จะมีลูกเหลืองๆออกมานะคะอันนั้นเป็นแค่ได้ boost speed วิ่งเร็วนั่นเองนะคะแล้วก็เพลงที่สองนะคะก็เก็บของสิบสี่ชิ้นนะคะในเพลงที่สองเนาะเพลงที่สามนะคะมันจะมีวงกลมๆออกมานะคะให้เราวิ่งไปอยู่ในวงกลมแล้วก็ใช้อีโมนะคะจนแถบมันเต็มด้านบนนะคะเพลงที่สี่นะคะมันจะมีแท่งแบตขึ้นมาเป็นสี่อันนะคะให้เราไปคล้ายๆไปซ่อมแบตอะให้มันแบตมันชาร์จได้นะคะยานจะได้ไปได้อะไรเงี้ยพอจบเพลงที่สี่นะคะเขาก็จะพามาหน้าคอนเสิร์ตมาจุดปุ๊บปุ๊บปังปุ๊บปังนะคะแล้วก็กล่าวขอบคุณนะคะแล้วก็จะได้ยานอวกาศแบบนี้กันไปเลยไม่ยากใช่ไหมคะแล้วอีกสี่สิบนาทีต่อมานะคะถึงจะมีคอนเสิร์ตในรอบต่อไปก็ เข้าไปฟังได้เรื่อยๆเลยนะคะ และใน description ของเกมนี้นะคะ ก็บอกไว้นะคะว่าจะออกอากาศซ้ำทุกชั่วโมงเลยนะ ก็คือจะมีคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆนะคะ สี่สิบ นาที สี่สิบ นาทีนะคะ ก็คือทุกชั่วโมงเลย ตลอดสุดสัปดาห์นี้เลยนะคะ ก็น่าจะได้อาทิตย์หนึ่งเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะคะ ไปหากันนะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า